So whatever you play, pay with Razer Gold.
โอ้ย ของมาอีกแล้วหรือนี่ มาไวเหลือเกิน ชุดสองเซต มีของแจกไหมอ่ะมีของแจกเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะสรุปเราได้อะไร อ่ะอ่ะเอ๊ะ อ่ะอ่ะอ้าว สวัสดีครับ ก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับก็มีของใหม่มาอีกแล้วนะครับ เป็นกระดานการันตีอีกแล้วนะ แล้วรวมถึงทางด้านของของเล็กๆ น้อยๆ มาให้สุ่มกันด้วยนะครับเซต Mystery Lucky Crate นะ ก็เป็นเซตใหม่ที่ดูน่าสนใจเหมือนกันนะ อันนี้ออกแนวคล้ายๆกับกระเป๋าโพไซดอนกับไม้ผสมประสานกันเหรอ ใช่ไหม ตัว เอ็ม สอง สี่ ตัวชุดเฉยๆนะ อ่า อันนี้ก็โอเค ที่ห้อยก็เฉยๆ เป็นเป็นเซตที่เฉยๆอ่ะ ไม่ได้อะไรมากมายนะฮะ ก็คงอาจจะมาแบบสุ่มพอเป็นพิธี แต่นอกจากนี้ครับ วันนี้เองผมก็จะมา spoil เรื่องการ collab ระหว่าง PUBG Mobile กับ Evangelion นะฮะ บอกเลยว่าเป็นแอนิเมะในตำนานอีกแอนิเมะหนึ่งเลยนะครับ เอาตรงๆนะ ผมยังไม่ได้ดูเมะนี้นะ ตอนเด็กๆอะสมัยเด็กๆผมเคยซื้อซีดีมาด้วย ซื้อซีดีมาเป็นแผงเลย แบบเซตเดียวจบ แต่ไม่ได้ดู เพราะตอนนั้นมัวแต่ติดเกมอยู่นะฮะ นั่นเลยเออโคตรเศร้าแต่ได้เลยนะ เรากลับมาดูที่กระดานนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ กระดานนี้เองก็จะมีอยู่ สอง แบบด้วยกันนะครับ กระดานเก่าและกระดานใหม่ ซึ่งกระดานใหม่จะแพงกว่ากระดานเก่าแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ เวลาเราสุ่มเราจะสุ่มหนึ่งใน หก อย่างด้านขวาก่อนนะ เมื่อเราโชคดีได้แคปซูลสีฟ้าเราก็จะไปสุ่มกระดานใหญ่อีกหนึ่งรอบ มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ และเราจะไม่มีทางได้ของซ้ำกันนะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ มันจะออกแนวประมาณนี้ เราข้ามไปแล้วกัน skip emote แตก แตก เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ได้ซ้ำนะครับ แตก อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะได้เร็วได้ช้า และการสุ่มทุกๆรอบจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แตก ฮะ การันตีขอลุ้นๆหน่อยแล้วกัน ตึ๊ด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 อ้าว ไวจัด และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับ ก็อย่าลืม แอด ไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ อีกสักรอบแล้วกัน อยากได้ร่ม อยากได้ร่ม โอเค แตก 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 ผมไม่เหมาะกับกระดานพวกเนี้ย แตก พอ ช่างแม่ง มาสักหน่อยแล้วกัน สักหน่อยแล้วกัน พอเป็นพิธี เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นแววๆว่ารักไม่ค่อยเพิ่มแฮะ เหมือน เหมือนจะได้ อุ้ยกระเป๋าสวยนะ กระเป๋าสวยอยู่ สวยกว่าโพไซดอนอีก เฮ้ย เหมือน เหมือนได้อีกแล้วอะ ชิ้นที่ห้ามั้ง ชิ้นที่ห้าหรือไม่ก็ชิ้นที่หกนี่แหละ ใช่ไหม นี่ไง จริงด้วยได้ชุดด้วย โอเค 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 แต่ผม ผมด้วยก็ดีมาก เออ เออ อย่างน้อยก็ยังไม่มีผมเอาผมมาด้วย อันนี้เหมือนจะไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลยเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มารอบละสองร้อยกว่าเอง อันนี้ก็ไม่ได้ โอเค ได้ตั๋วแทน โอเค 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 หนึ่งในห้าชิ้นแรก แน่นอน โอ้โห ได้ที่จุกตูดแท้แม่งเลย ให้ผมเป็นคนอย่างนี้ไหมเนี่ย แต่ถึงพี่เอกจะยังไม่มานะครับ Evangelion ก็ใกล้จะมาแล้วนะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นณที่นี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่มีการหลุดมาจาก ไม่ได้หลุดหรอก มันเป็นของเซิร์ฟจีนนะครับ แต่ว่า แต่ว่ามีแนวโน้มสูงมากๆที่จะเข้าเซิร์ฟ global บอกเลยว่ามีแนวโน้มสูงมากๆ มากจริงๆ จนผมบอกได้เลยครับ ใครที่เป็นแฟนตัวยงนะครับ กำตังไว้ให้แน่นๆเลย มาแน่นอน แต่ไม่รู้จะมากี่ตัวนะครับ แต่ผมว่ามันคือ collab ใหญ่ครับ ออกน่าจะมาแนวเดียวกับจูจุสึครับ ให้เพื่อนๆได้มาซื้อนู่นซื้อนี่ แถมนู่นแถมนี่ เป็น collab ใหญ่แน่นอนนะครับ และสายฟรีเองก็อาจจะมีลุ้นของพวกนี้ด้วยก็ได้นะ ไม่แน่นะ ไม่แน่ไม่แน่ แต่บอกเลยว่าน่าสนใจหมดทุกตัวแน่นอนและรวมถึงฉายาเองที่มีการหลุดมาแล้วด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างชัวร์แหละ และมีภาพหลุดอีกเล็กๆน้อยๆนะฮะ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ อย่าลืมส่งคลิปมาประกวดกันด้วยนะ ไปละ เจอกัน บาย